ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครัวคุณต๋อยครับ พบกันเป็นประจำแบบนี้แล้วครับกลับมายืนที่เดิมแล้วใครไม่สามารถแย่งพื้นที่ผมไปได้
เดี๋ยวฟังฟัง
เป็นยังไงเป็นไงคุณผู้ชม
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเชื่อไหมผม
หลายคน เอส เอ็ม เอส มานะโทรเลขมาเขียนจดหมาย
เอาไม่ให้พูดด้วยไม่ให้พูด
ใครใครวะพี่
มาบอกว่า คุณณวัฒน์ไปไหนคุณณวัฒน์ไปไหน
ไม่ให้พูด ไม่ไม่แต่ตอนท้ายเขาพูดจริงเขา
กลับมาแล้ว
อ๋อเหรอ
มีจริงมีมาเยอะเลยคุณณวัฒน์ไปไหนไปไหนดีจังเลยดีจังเลยเออเออ
โอ้ ย มันจะดีตรง
อาครับ
เออ
ไหน
ไหนๆพี่วัดก็กลับมาแล้ว
เออ
อืม
หนูขอร้องเพลงสักหนึ่งเพลงเพื่อ
ให้
โอ้ได้
ต้อนรับ
ต้อนรับต้อนรับ
สิครับ
พี่ณวัฒน์
ต้อนรับต้อนรับได้
นี่เป็นเกียรติเลยเป็นเกียรติ
กลับมาทำไม
เดี๋ยว
เดี๋ยวตอน
ถ้าควรจะร้องเพลงต้อนรับกลับมาเถิดวันวานอย่างเงี้ย ร้องเพลงอะไร
ต้องถามว่าตอนพี่ณวัฒน์ไม่อยู่เราสบายไหม
สบาย
ฮะอ้าว
สบาย
เราเราจะสบายกันมากไปนะเพราะฉะนั้นต้องมีผมบ้างชีวิตจะได้รู้ว่าลำบากเป็นยังไง
อ๋อ
ถ้าคุณมีแต่คำว่าสบายขอโทษคุณก็ไม่รู้ว่าสบายแค่ไหน
ท่านผู้
เออ
พอมีลำบากมันจะรู้ว่าเอออันนี้สบายมากสบายน้อย
ชมครับ ท่านผู้ชมครับ
แต่ตอนนี้สบายแทบจะไม่เหลือแล้ว
ท่านผู้ชมครับ
ถ้ามันจบฮะ
เนี่ยเนี่ยหน้าหน้าหน้าเอามันกลับมาไม่แล้ว
ผมว่าผมว่า
ไม่หรอกครับเรียบร้อยสิ่งที่ใช้ให้ไปทำสิ่งธุรกิจ
สำเร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อะไรต่างๆก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วตอนนี้ก็กลับมายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็อย่างที่พูดนะครับ
ฮะ ฮะยืนฮะ
ถ้า
รายการเรา
ถ้าลำบากหรือมีปัญหาถามหนูได้
ถามมาได้เลยครับนี่ตัวอย่างเลยครับ
นี่ฮะ สวัสดีครับ
ตัวอย่างครับ
ผมเป็นสายดื่มครับ
ครับ
โอ้ไม่ดีนะ
ผมกับไอ้จอบเนี่ยนะเป็นเพื่อนเพื่อนรักกันสองคนบอกได้เลยว่าเมาหัวราน้ำกันมาเกือบสี่สิบปี
ไอ้จอบ ว้าย
โอ้โห
ชื่อก็ไม่น่าคบอาการ
อืม
ผมไปเยี่ยมมันที่โรงพยาบาล
ก็ไม่ดี
เออ
อ้าว
ผมบอกเฮ้ยไอ้จอบ
ไอ้จอบ
หมอบอกว่าเครื่องในมึงเป็นไงบ้างวะ
แย่
เอ๊
ไอ้จอบบอกโอ้โหตับไตไส้พุงม้ามเสี่ยงจี้พังยับเยิน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โดยเฉพาะตับแข็งนี่ยิ่งกว่าหมวกกันน็อก
โอ้โห
ผมก็เลยแบบอืมแสดงว่าของกูก็ไม่น่าจะเหลือว่ะ
อืม
เพราะกินไปด้วยกันไงไอ้จอบบอกว่ามึงอะหามึงก็หาหมอมาแล้วหมอว่าไงบ้าง
อืม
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 ผมก็เลยบอกว่า หมอบอกกูว่า คุณเนี่ยไม่เคยดูเรื่องการดื่ม
อืม
อืม
ของตัวคุณเองเลยใช่ไหม
เออ
เออ
หลังจากนี้ผมเลยบอกไอ้จอบเฮ้ยหลังจากนี้กูต้องกูต้องดูแล้ว
อืม
ต้องดูเพราะว่าอาการกูน่าเป็นห่วง
เออเออเออยังไง
ยังไง
หมอให้กูดูเกี่ยวกับเรื่องการดื่มของตัวเอง
เออ
เอายังไง
ไอ้จอบบอกแล้วมึงทำไงก็ทุกครั้งต่อไปนี้ถ้ากูดื่มปุ๊บกูจะดื่มหน้ากระจกกูจะได้มองเห็นตัวเอง
อ๋อ
เข้าใจผิด
ไม่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล
ดูการดื่ม
อีกไม่กี่วันก็ได้ไปงานศพไอ้จอก อย่าไปทำอย่างนั้นหาอะไรที่เป็นประโยชน์ประโยชน์กับร่างกายดีกว่า
เออ นี่นี่นี่
ครับ
ถ้ามาพูดถึงประโยชน์ขึ้นมามันมีประโยชน์ของมะม่วงวันนี้ตั้งมะม่วงอยู่
ถูกถูกถูก
มะม่วงมีประโยชน์ยังไงเรากินกัน
ครับ มา โอ้โหที่หายไปเพราะไปปีนต้นมะม่วงอยู่ฮะเชิญฮะ อ้าวเชิญฮะคุณข้าวเหนียวมะม่วงรอพระคุณอยู่บอกเลยนะครับมะม่วงของประโยชน์มีมากมายและที่ต้องมาพูดนาทีนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ทุเรศจริง
มะม่วงของประโยชน์ประโยชน์ของมะม่วง ตายตายรีบไปไหนเนี่ยเขารีบกลับบ้านก่อนเลย
มันเลอะเทอะเลอะเทอะ
ประโยชน์ของมะม่วงมีมากมายแต่ที่มาพูดตอนนี้เพราะอะไรหน้ามะม่วงช่วงนี้มะม่วงมันไม่ได้แพงมาก
เออ ครับ
ก็หาซื้อมากินกันบ้างเนื้อมะม่วงอุดมไปด้วยเขาเรียกว่าแมงจิเฟอรีนนะซึ่งเป็นสารพอลิฟีนอลนะครับจากธรรมชาติที่ทำหน้าที่ในการต้านอนุมูลอิสระไงจำไว้เลยอะไรเหลืองๆส่วนมากจะต้านอนุมูลอิสระนะครับโดยป้องกันการเกิดความเสียหายของร่างกายจากสารอนุมูลอิสระซึ่งอาจเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหรือโรคมะเร็งก็ได้
ครับ
อาจจะนะครับสารต้านอนุมูลอิสระยังมีบทบาทสำคัญต่อการรักษาหรือการป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมโรคอัลไซเมอร์คุณโกะทานเยอะๆนะครับรวมถึงโรคข้อต่างๆด้วย
เธอนะเราต้องทาน
ใช่มะม่วงอันนี้ชัดเจนมะม่วงมีวิตามิน เอ มีวิตามิน เอ และมีวิตามิน ซี สูง
อ๋อ
มีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณเห็นไหมเหลืองๆนะมันจะบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสโดยเฉพาะในผลมะม่วงดิบมีวิตามินซีสูงจึงช่วยป้องกันและรักษาโรคเลือดออกตามไรฟันได้เพราะฉะนั้นใครที่ชอบมะม่วงดิบก็ยังดีอยู่
เออให้ดีเว้ย เอออันนี้ดี
นอกจากนั้นยังช่วยบำรุงและรักษาสายตานะเพราะอุดมไปด้วยวิตามิน เอ นั่นเองและเบต้าแคโรทีนนะครับนอกจากนั้นยังช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนช่วยแก้อาการกระหายน้ำด้วยคุณอ้อฮะ
ครับ
นะฮะโดยการรับประทานนะครับผลมะม่วงสดแต่เอาให้มันแก่หน่อยยังสดๆแต่มันแก่
อืม
ไฟเบอร์จากมะม่วงเป็นตัวช่วยสำหรับการย่อยอาหารและเผาผลาญพลังงานได้ด้วยนะครับแก้อาการท้องอืดด้วยการนำใบสดประมาณสักสิบห้ากรัมมาต้มกับน้ำนะครับแล้วก็ดื่มเข้าไปนะก็ช่วยได้นะครับผลมะม่วงยังช่วยแก้อาการเขาเรียกว่าบิดถ่ายเป็นเลือดนะช่วยบำรุงกระเพาะอาหารแก้โรคลำไส้อักเสบคุณโกะ
ครับ
นะฮะปอกเร็วๆเข้ามะม่วงสุกมีส่วนช่วยในการขับถ่าย
เลอะเทอะจริง
มีฤทธิ์เป็นยาจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวไม่ได้ทานมีฤทธิ์เป็นยาระบาย
ก็กินสิ
นอกจากนั้นยังช่วยขับปัสสาวะด้วยมะม่วงนับเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีรสชาติหวานและมีเส้นใยอาหารหรือไฟเบอร์น้อยเมื่อเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นสำหรับผู้ที่ต้องการรับประทานมะม่วงให้ปลอดภัยต่อสุขภาพ
ครับ
ไม่ควรรับประทานเกินวันละสองหน่วยบริโภคหรือพูดง่ายๆประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบกรัมก็ไปคำนวณเอาประมาณลูกละสองขีดนะอ่ะจบ
อ่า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 
ประมาณนั้นลูกละสองขีดนะฮะ
อ่ะครับเชิญครับ
ก็ถือว่า
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากมายหลายอย่าง
เอาจริง
วิตามินนะ
จากที่คุณณวัฒน์บอกเมื่อสักครู่นี้มันแทบจะไม่มีอะไรเสียเลยด้วยซ้ำนะฮะทานเข้าไปแต่ว่าจะทานมากจนเกินเหตุเท่านั้นเองก็จะช่วยเราได้
ใช่ฮะ เก่งเนาะ
หวานป่ะเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นหวานเนี่ยอ่ะ
เขาเป็นคนที่ปอกอะไรก็เก่งนะ
ไม่ทราบครับแต่รู้ว่ารู้กินก่อนเลยครับ อือหือ
หวานไหมหวานไหม
อื้อหือ
จ้ะ
ยังไงฮะเปรี้ยวหรือหวาน
มันหัว
นี่หวานนะเนี่ย
หวานน่ะทำไม
หวานน้ำตา
นี่หวานของเธอเหรอ
หวานจนตาปิดเลยเหรอ
โอ้โห พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย